ติดตามอีสานเช้านี้กันต่อนะคะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาที่อุบลราชธานีกันแน่นะคะ โดยทางจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้จัดงานเชิดชูเกียรติและก็วันรำลึกหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยาทอจอนะคะ สร้างคุณประโยชน์ให้กับจังหวัดอุบลราชธานีหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ โดยที่ลานหม่อมเจียงคำวัดสุทัศนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายสุภสิทธิ์ ก่อเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีจัดงานเชิดชูเกียรติและกะรำลึกหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยาทอจอประจำปี 2567 เพื่อเชิดชูเกียรติและกะรำลึกถึงหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยา ผู้สร้างคุณประโยชน์ให้กับจังหวัดอุบลราชธานี ในงานก็มีพิธีทางพระพุทธศาสนา ทอดผ้าบังสุกุล ถวายปัจจัยเครื่องไทยธรรม และก็การวางขันหมากเบง เป็นการบูชาตามวิถีของชาวอีสาน ที่ได้สืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน มีการกล่าวคำเชิดชูเกียรติ การฟ้อนรำเชิดชูเกียรติหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยาอย่างสมเกียรติ พร้อมกับมอบรางวัลหม่อมเจียงคำประจำปี 2567 ให้แก่ผู้ซอยศาสตราจารย์จุรีรัตน์ ก่อเจริญยศ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์ ดร. ชุตินันท์ ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ผู้ซอยศาสตราจารย์คนึงนิต จันทบุตร อดีตผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นางพิสมัย จันทุมา เลขาธิการสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติ ประจำจังหวัดอุบลราชธานี นางพรยศ อินทรประเสริฐ รักษาการในตำแหน่งประธานสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน สาขาจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งหม่อมเจียงคำชุมพล ณ อยุธยาก็เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2422 ที่เมืองอุบลราชธานี เป็นธิดาคนที่ 9 ของท้าวสุรินทร์ชมภู หรือว่าหมั่น บุตรโรบล กับนางดวงจันทร์ และก็ได้เข้าพิธีบายศรีสู่ขวัญ ถวายโตเป็นชายาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ เมื่อเดือนมีนาคม 2436 หม่อมเจียงคำชุมพล ณ อยุธยาเป็นผู้เสียสละ มีความกตัญญูกตเวที บำเพ็ญประโยชน์ในด้านการมอบที่ดิน อันเป็นมรดกตกทอด ให้เป็นประโยชน์แก่แผ่นดินจำนวนหกแปลง ซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการที่สำคัญ นั่นก็คือ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานี ธงศรีเมือง และก็โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี ศาลจังหวัดอุบลราชธานี ที่ทำการอำเภอเมืองอุบลราชธานี ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่า นอกจากนี้ก็ยังมีที่ดินที่ตกทอดมาเป็นมรดกนะคะของโอรสทั้งสองพระองค์ ก็ได้มอบให้ทางราชการเมื่อปี 2475 ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ หม่อมเจียงคำชุมพล ณ อยุธยา ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคอัมพาตเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2481 สิริอายุ 59 ปีค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งงานสำคัญนะครับของทางจังหวัดอุบลราชธานีที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับ